LNG เนี่ยมันทำให้ค่าไฟแพงจริงหรือเปล่าคะ
ต้องเริ่มต้นอย่างนี้ก่อน LNG เนี่ยคือ Liquefied Natural Gas ก๊าซธรรมชาติเหลว
มันเหลว
มันคือปกติสถานะที่มันเป็นก๊าซเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นสถานะเป็นไอ มันต้องควบแน่นลดอุณหภูมิใช้ความดันนะมันก็จะเป็นของเหลวเหมือนกับ LPG เราเนี่ยก็เป็นของเหลวในถังเขย่าเขย่าแบบนั้นแต่ว่าไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ อา
อันนี้ มันมาเกี่ยวกับไฟตรงไหน
เออทำไมเอามาทำไฟได้อะ
ต้อง มันก็ว่ามันเป็นเชื้อเพลิงชนิดหนึ่ง
ค่ะ
คือ เมื่อ จาก LNG ที่มันเป็นของเหลวเนี่ยพอเราปล่อยออกไปเนี่ย ลดเพิ่มอุณหภูมิเนี่ยหรือให้มันคลายความร้อนเนี่ยมันก็จะกลายเป็นไอก็เป็นเหมือน natural gas ทั่วไป
ค่ะ
นะคราวนี้ทำไมมันมาเกี่ยวข้องกับไฟเพราะว่า ก๊าซธรรมชาติเนี่ยมันเป็นเชื้อเพลิงชนิดหนึ่ง เชื้อเพลิงชนิดหนึ่งในการผลิตไฟฟ้าหรือเป็นการผลิตไฟฟ้ามาหลายทาง
ค่ะ
มันมีถ่านหิน มันจะมี ใช้เขื่อนพลังน้ำ
ค่ะ
อย่างที่เราไปดูที่เขื่อนนู่นเขื่อนนี้นะตัวก๊าซธรรมชาติมีพวกพลังลม
มีก๊าซธรรมชาติ อา
พลังแสงอาทิตย์
พลังงานสะอาดทั้งหลาย
ยังพลังงานสะอาดและยังมีใช้น้ำมันดีเซลที่เมื่อก่อนมีใช้น้ำมันเตาด้วยคราวนี้ประเด็นมันคืออย่างนี้
ดีเซล ค่ะ
เราผลิตไฟฟ้าจากก๊าซใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงเนี่ย เป็นสัดส่วนประมาณ60%โอเคไหม
ค่ะ
เราใช้ก๊าซเพราะฉะนั้นความถูกแพงของก๊าซธรรมชาติมันก็จะมีผล ต่อค่าไฟ ทั้งที่ถ้าพูดถึงราคาต่อหน่วยเนี่ย ถ่านหินเนี่ยต่ำสุด
อืม
ประมาณบาท40ถึง2บาท30ถ้าเป็นพลังน้ำเนี่ยซึ่งมันไม่ได้ทำได้ตลอดเวลาเนี่ยนะประมาณบาท60ถึง2บาทต้นๆก๊าซธรรมชาติเนี่ยประมาณ3บาทกว่าๆนะถ้าเกิดเป็นพลังงานพวกแสงอาทิตย์พวกอะไรพวกนี้4บาท90สตางค์
ค่ะ ถ้าเป็นก๊าซธรรมชาตินะคะ ค่ะ ค่ะ
สมัยนี้อาจจะมีจัดใหม่แล้วอะไรแล้วเนี่ย
ดีเซล
ส่วนดีเซลนี่แพงสุดอะเกือบลิตรหน่วยละ7บาท6บาท 50สตางค์น้ำมันเตาอะไรพวกนี้นะคราวนี้
ค่ะ
เนื่องจากเราใช้ก๊าซธรรมชาติ มาผลิตไฟฟ้า 60% ถ้าเรามีก๊าซในอ่าวไทย
เออแล้วก็มีอยู่แล้วนี่นา
พอกับที่ เราต้องการ
ค่ะ
อันนี้ไม่มีปัญหาแต่ที่จริงเนี่ยเรานำเข้าก๊าซจากที่อื่นมาแล้ว
ค่ะ
อย่างเรานำเข้าจากพม่า เยดานายาตะกุลซอติก้าอะไรพวกนี้
ค่ะ
ก็อันนี้ก็นำเข้าแต่อันนี้มันก็ยังไม่เลวร้ายเท่ากับว่า ในช่วง ที่มันมีการเปลี่ยนสัมปทานอะไรต่ออะไรพวกนั้นน่ะกำลังการผลิตในอ่าวไทยของเราเนี่ยลดลง
อืม
แล้วกำลังการผลิตในพม่าในบางบ่อ มันหมดอ่ะ
ค่ะ
มันต้องนำเข้า LNG นำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลว จากต่างประเทศ
ค่ะ
แต่ถึงกระนั้นก็ตามทีเนี่ยเราก็มีสัญญาระยะยาวกับกาตาร์กับอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วล่ะ
ค่ะ
หลายๆที่เนี่ยนะประเด็นก็คือว่า ในช่วงที่ราคาก๊าซธรรมชาติเหลว มันไม่แพงมันไม่มีปัญหา
อืม
เพราะเรานำเข้ามาใช้เนี่ยประมาณ 30% 40% จากการใช้ก๊าซธรรมชาติทั้งหมด
ค่ะ
แต่ว่า มันแพงเมื่อก่อนประมาณ4เหรียญ5เหรียญมันขึ้นมาเป็น13เหรียญ14เหรียญตอนที่ยูเครนมันขึ้นไป20กว่าแล้วเราก็ไม่มีของด้วยต้องนำเข้าด้วยแข่งกันด้วยมันก็เลยเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ย LNG นี่แหละเป็นตัวทำให้ราคาค่าไฟนี่มันเพิ่มขึ้น ถามว่า มีส่วนไหมมีส่วนแต่เฉพาะช่วงนั้น
ค่ะ อืม
เพราะมันมีทั้งที่เราเป็นนำเข้าที่มีสัญญาระยะยาวที่เราทำก็จะมีจากกาตาร์จากบริติชปิโตรเลียมจากเชลจากเปโตรนาสอะไรเนี่ยนะ
นี่ค่ะ
เนี่ยพวกนี้เราก็มีสัญญาระยะยาวสัญญาระยะยาวเนี่ย มันก็ดีอย่างเสียอย่าง ถ้าราคาตลาดจรเนี่ยมันลดลงต่ำกว่าราคาที่เป็นสัญญาระยะยาว
ค่ะ
เราก็จ่ายแพงแต่ถ้าเกิดมันขึ้นสูง
อืม
เราก็จ่ายน้อย
อืม
ไอ้นี่มันก็เป็นเรื่องของการคิดแต่ว่าในแง่ของ security of supply เนี่ยมันดีกว่าที่เราไปซื้อตลาดจรซึ่งเราไม่รู้มันมีไม่มี
ค่ะ